มหาวิทยาลัย นอร์ทกรุงเทพ ฉายานางเอกในตาสลี น้องปอยลูกท่าเรือ นางเอกหลานสาวของแม่ครูดวงแก้ว หลานสาวของคุณตาดุลศักดิ์ พร้อมด้วยนางร้ายน้องเนตร หรือน้องประกายเพชรอุมากรเนกราบ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์น่านนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ชุดสีแดงน้องทน
เป็นห่วงลูกนะ เราหนักใจ ช่างไม่สดใส สุขสม ฉัน องค์หญิง ริษยา เป็นราชธิดา ต่างทอง ฉันเป็นแค่นา องค์ที่สองที่ชื่อว่าน้องแสงสอง งามทั้งรูปทั้งผองเหมือนแสงส่องลอยฟ้า ใคร ไม่มี วาสนา คงจะไม่กล้า ดาวดวง พอแสงสมเดินด้วยเขาบอกฉันสวยเป็นรองไม่มีใคร เหลียวมองไม่เหมือนน้องแสงสมเพราะแสงสมเขา สดใส ฉันเหมือนกอไผ่ สมส
คิดมากไปแล้วนะลูกพ่อ
ม